สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกโบตั๋นมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ วันนี้นะคะใช้สีขาวสองเส้นสีชมพูสองเส้นค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้วเราก็จากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับไว้ค่ะ เก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ พอพับมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็วางลงไปค่ะ หลังจากนั้นจับตรงรอยพับนะคะ นำเส้นริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ที่เป็นด้านสั้นเราจะเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านสั้นนะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เราจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา สอดเสร็จแล้วดึงให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ แล้วเราก็รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวนะคะ จะเริ่มเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เราก็พับกลับลงมานะคะ ด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำนะคะ คือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นเราบิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานนะคะ ใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา ก็คือเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้นะคะ เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีชมพูนี่นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นไปทางซ้ายค่ะ นี่ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ คือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นไปทางซ้ายมือนะคะ นำเส้นนี้หลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานค่ะ ใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นมาทางซ้ายมือนะคะ เราจับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ใต้ล่างกรวยสีขาวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีชมพูนะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ แต่ว่าจับไปทางด้านหลังของเส้นสีชมพูค่ะ สอดขึ้นไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกนะคะ ตรงกรวยสีชมพู ก่อนที่จะดึงนะคะ เส้นริบบิ้นออกมาให้เอามือกดที่ กลีบดอกสีชมพูไว้นะคะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ เส้นสีขาวนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ ไปทางด้านหลังเส้นสีขาวค่ะ สอดขึ้นไปทะลุด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะ ทะลุออกมาแล้วนะคะ ก่อนที่จะดึงก็เอามือกดนะคะ กลีบดอกสีขาวไว้ค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีชมพูค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ใต้ล่างนะคะ กลีบดอกนะคะ ใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกด้านบนกลีบดอกสีชมพูนะคะ ให้เอามือกดที่ฐานไว้ค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายขออนุญาตทำเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับไปทาง อ่า เอาใหม่นะคะ เราจะเริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพู หรือใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นสีชมพูนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวามือค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ไปทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือเราสอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือเราสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ